ครับ วันนี้เรามาดูไก่หนุ่มตัวครับ กระดูกโครงสร้างดีๆ ครับ ไก่ตัวนี้ หน้าตาหล่อเหลาครับ ดูโครงสร้างใหญ่ลอยดีๆ ครับ ชนก็ได้ พ่อพันธุ์ก็ได้ครับ ดูสีสันกันหน่อยครับ สีสันสวยงามครับ ตัวนี้เห็นแววเตะในฝูง เบอร์แข้งดีครับ เบอร์แข้งดีมากครับไก่ตัวนี้ หน้าตาครับ ดูหน้ารอๆ กันหน่อยครับ งอนสวยครับ
แป๊บเดียว แป๊บเดียว
ดูแข้งหน้าครับ ครับ แข้งหน้าเป็นเหลี่ยมสวยงามครับ แข้งขาสวยมากครับไก่ตัวนี้ ขนเดือยดีครับ ดูด้านหลังหน่อยครับ ขนเดือยใหญ่ครับ ไก่หนุ่ม 7 เดือนนะครับ ขนหางยังไม่ถ่ายเป็นหนุ่มเต็มที่นะครับ เพราะว่ากระดูกโครงสร้างออกทางง่อนนะครับ หุ่นสวยยืนสวยครับไก่ตัวนี้ เบอร์แข้งหนักมากครับ เห็นเตะในฝูงนะครับ ใครชอบสไตล์นี้ครับ อะไรต่างๆ ก็อยู่ในกลุ่มลิงก์นะครับผม นี่ก็ฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ